สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากินข้าวกับสั่งเป็ดเด้อพี่น้องเด้อหัวหน้าเป็ดเนาะ
เออป่น
เพิ่นก็ยังลวกผักเนาะแล้วก็
เออลวก
ไม่ใช่
ลวก
ผักป่นปลา
อันยูทูบเรา
ผักกะหล่ำ
โอ้ย
ซื้อให้แน่
ป่นปลาเด้อพี่น้องแล้วก็
แกงปลาไม่แจ่วปลาแดกผมได้ดิ
แกงปลามีแจ่วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง
เห็นป่ะ เออสบายดีพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อวันนี้
ไปพี่น้อง
มื่อนี้อัน
อันหน้ามาลิ้นน้ำมาดิ
ยังก็อาหน้ามาเล่นน้ำมากินข้าวนำกันตอนเช้า
เออ
มาหลินน้ำแม่แตนแล้วก็ลุงเป็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เออ มากินข้าวนำกันเด้อ
แม่น
มีหนึ่งผักป่นปลา
เออ
หนึ่งผักป่นปลาเนาะ
เป็นอะไรแซ่บเนาะ
เออ
ไม่เป็นน่าแซ่บๆแกงปลาด้วยแหละ
เออ
อาจารย์ที่เพิ่น
เออ
แต่
มีจานพี่พร้อมอยู่นำกัน
เอามา
สบายดีรอบสอง
เอามาลูก
อาจารย์ที่เคยไปเฮ็ดเวียก
มามามากินนำกันมา
เอามาอีกติ๊บหนึ่งให้ไหม
โดน โดนแล้วบ่ได้เข้ากล้องก็
เอามาอีกติ๊บหนึ่งลูก
อยากอายแน่
ตาอ้นเนาะ อันนี้อาจารย์
มาข้าวกินเลย
เอาเอาลงมือลงมือ
เออ
โอ้ย
มาเด้อปลานี่เด้อ
ท้องกล้องพี่น้องเอ้ย
แกงใส่เห็ด เห็ดเข็มด้วยนี่
รวมเห็ด
ไปใส่หมดแหละน้องเขาหมดเท่านี้บ่
รวมเห็ดยังเหลือ
โอ้ย
หึ
ทั้งป่นทั้งน้ำพริก
บนทั้งนั้น
อืม
ผักธรรมชาติเขาบอกมาเนาะ
เกลือบ่มียังว่าธรรมชาติบ่ได้เนี่ย
อืม
ไปจะไปลงให้นะ
แล้วบอกบอก โอ้ยแบบปีอยู่สุดบนเลย
เอารอบหน้ารอบหน้า
ฟังหัว
รอบหน้ารอบนี้
มื้อนี้ก็ไปทำบุญมาแต่เช้า
มันสินบอก
อืมมื้ออื่นวันศีล
อืม
ไปสูดละน้ำ
สุดวัดใด
อืมเช้า
อาจจะพ่ออยู่แล้วพ่อ
ยังหมดยังพอสิง ไปเฮ็ดอาหารถวายเพิ่นแล้ว อืมนอนกินลูก
มาเล่นน้ำสั่งเป็ดพี่น้องเลย
อืม
ก็ฝากติดตามเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อคือซ่องนะ
อืม
ต้องสั่งเป็ด
เราเป็นลูกเบ็ดเลย
สั่งเป็ดลุงเป็ด
สร้างเป็ดลุงเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ สร้างเป็ดที่เคยเฮ็ดเพื่อนให้ตาอ้นเด้อพี่น้อง
นั่งคือ
อันนี้ไป
นั่งคือ
มา
กินกันไหม อืม ครับ
วันที่โชคสีมานนั่น วัดลุงเป็ดเนี่ยเนาะ
อืม
อืม
พาไปเวเฮ็ดเวียนลุงเป็ดเนี่ยเนาะ
จะได้น้ำลุงเป็ด
แม่นแล้ววะ ดีใจมันอยู่ เฮาก็ได้
อืม
เฮากับบุญมาวาสนามีเฮาก็
เออมีข้าวเหนียว
จังว่าแหละเด้อ อืม พังมาอยู่นี่ก็ได้
การพี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยไปเฮ็ดเวียกนำกัน เพิ่นเคยอยู่วงการก่อสร้างวงการเวียก
มีอย่างช่วยเหลือกัน
แม่นนะ
เออ กันหนักกันเบาช่วยกัน
บอกต่อแล้วมันจะเรื่องสุริยา
เปิดได้หลาย หลายมื้อแล้วไหมเป็ด
ลองมือเอามือ
แต่มือตะวันมาแล้ว
โอ้ยจะคลิปแล้ว
สองคลิปหรือสามคลิป
สามสิบสี่สิบนี่
อยู่ช่วยกันบัดตูดกันบ่ได้บ่เฮ้ย
เอาไปสิติดตามดูมันติดตามของเจ้า
อืม
ฝากติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสั่งเป็ดลุงเป็ดพี่น้องเด้อ
สั่งเป็ดลุงเป็ด
หากเริ่มใหม่เถอะซะ
ก่อนสิเป็นสร้างก็เป็นน้ำเพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ถอดถอนบทเรียนเนาะเคยไปเฮ็ดบอลลายบอล เพิ่นก็พาไปพี่น้องเอ้ย
บัดโชคบัดมานน่ะแม่นเพิ่นอยู่บ่หรือบ่แม่น
แม่น
แม่น
แม่คือการมาส่งมันมา
แม่น โอ้ยกับ
แต่ก่อสร้างกันไปทั่วหมดเลยอันเมืองไทยก็ได้มันมันก็บ่รวยเพราะได้อยู่ได้กิน
แม่น แม่นแล้ว
มันฮอด
บ่ได้กุ้มปากกุ้มท้องคือ
กำหนด กฎเกณฑ์ของไผมันเนาะมันเพิ่นอยากดึงไปไส
เออคือมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเออพอได้ได้สร้างไป
แบบสวรรค์เนาะเขาว่าเนาะสวรรค์เนาะสร้างครูมาเป็นครู
อยู่ในครอบครัว
โอ้ย
เอ้า
บ่แม่นครูคือโตก็บ่ได้ล่ะเนาะ
นั่นก็ว่าแต่ของเฮาเนาะ
ไม่ครูก็บ่ได้ ผู้มักเขาก็บ่ได้จังซี่ได้
คือคือ
ทั่วหมดกรุงเทพก็ได้มันมันพอได้อยู่ได้กิน
นั่น เป็นกับต้มปลาอันนั้นแกงปลาเนาะ
ต้มปลานิล
โอ้เนาะ ตอนอยากแห้ง
แซ่บพี่น้องเลย
สดแก้มครับเอ้ย
ฝีมือแม่แตนพี่น้อง
พอใส่ได้อันนั้น
กัดกินเนาะเลย ย้อน
มายืดไหม
โอ้มีมะเขือนะเฮ้ย
เยอะ จานหนึ่งพักเลย
ยืมมาให้ดีกว่า
อืม
หึงได้อืม
เอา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 
อืมใช่ละ
โอ้ถ้วยมาให้แล้ว
เอาออกผักเลย
ผ่านเอาถ่ายทำไมไม่เกิน
เอา
เออ
ไปป่ามะเขือเลย
ผักธรรมชาติ
ผักปั้นยัง
ช้างเธอหนึ่งแล้วเด้มันยังเป็น
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ปนปลา
คุณปนิน
ไม่ได้กินปนกบ
ครบน้อยก็ออกเลยมีเลย
นั่นก็เอาปากกาขาดมือมันผ่า มือมันผ่า
เอามาเอามาไว้
ก็จะขาดสัตว์ลายเลยเนี่ย
เอามาไว้บ่เป็นหยังเนาะ เราซื้อมาไว้ ขังไว้บ่
ตายเบิด
เอาเลย
มาเมื่อวันก่อนตายเบิด อืม
ไม่เอา
ก็มันได้หอยไปทันนะ ตายเบิดเลย
หรอ
รอมันตายก็เน่าอ่ะ
ซื้ออย่างมาบ่ต้องแพงไว้ไปกินโลด
เออบ่ได้เห็นเนาะ ก็ไปบ้านอันนั้นเด้บ้านที่ไข่เด้
อืม
หวานอยู่ ตัวนี้กล้ำถืออยู่
แม่นละ
เออมือละมือละ
ไปสวรรค์ซื้อมาเด้อมื้อนี้เด้อ
เออมือละสองห้าพัน
ไม่เอา
แต่ผักสลัดแพงเลย
อืม
อืมแพงครับ
แต่ว่าไปซื้ออยู่สวรรค์นี่สิถือเลยสิบพันสิบห้าพัน
โลหนึ่ง
ประมาณสิบห้าพัน
ถุงใหญ่ของสอบสิบสองโล
อ้าว จะได้ขายบ่
อืม บัดแพงก็แพงเลยผักบุ้งแพงยัง
มันจะได้กับแพงแล้วนี่โควิด
สิเฮ็ดสวนให้แน่ยังวะ
โควิดมาเขามาแล้วมัน เขาปิดได้ปิดเป็นเซเลย
นั่นล่ะ
ผู้ใดฉีดยาเขาก็ให้
คนเดียวเออ
มีแต่ฝึก
อยู่
ไม่ค่าเปิดยัง
ไข่ไข่ยังมันหาสิบ
ผักสู้ผักสู้ยาม
อืม
มันมันซาวันขึ้นมันหาสิบ
นี้มันจะ มันจะมันจะถูกตอนว่า
หา
ขาย
บ่ค่อย
เฮ็ดนะ
จะได้ที่ได้กำไรจะได้ขาย
รดน้ำเลยบ่ค่อยรดน้ำ
อืมถึงหน่วยสอง
มีแต่รักษา
กะหล่ำนี่สอบละแสนยังเคยซื้อเลยอืมสอบละแสน
พันเนาะ ใครด้วยหนึ่งสองพันกีบเลยบัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
มันแพงช่วง
ขายหน่วยละพัน
มัด
เออ
หนึ่งพอได้กินกำไรเลย
หนึ่งแสนห้า มัดหนึ่งแสนห้า
เต็มที่เต็มที่คนถูกกันเลยเนาะ
แพงแห้ง คนถูกก็เลี้ยงไก่กินเองเนาะ มันจะได้ไก่พันไข่
วันนี้ก็เลี้ยงปลากินเองเลยด้วย พักยากินเองเลย
จะเลี้ยงไก่พันไข่อยู่แบบนี้ หนาเลย เอาจากสิบโต อืม
ยังบ่มีไก่จักโตเลย
เขาบอกว่าโตหนึ่งหัน ผู้หนึ่งหันถืออยู่ไก่พันไข่
เองคิดจากเลี้ยงอยู่
ตัวนี้น้อยเองนะเขาลงโพสโพสลงผู้หนึ่งสิบสองพัน
เลี้ยงอย่างลงทุนเมื่อ
นั่นแล้ว
เออก็ลงหันแล้ว
เจ้าซื้อไก่มาสิบตัวบ่
อืม
ต้องมีหัวอาหารกุ้มมันอีก
อืม
ไม่หัวอาหารบ่กุ้มมันก็มันบ่ไข่เด้
ธรรมชาตินี้เอาธรรมชาติให้กินนั่น
เออ
เอากระเบิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องนะ
เฮ็ดหยังก็ใช้เงินหมดเนาะ
แซ่บพี่น้องบนปลานิล
อืม
เค็มปนี้มันเค็ม
ไผก็จะเฮ็ดเบิดคนลาวเฮานี่แต่มันขึ้นบ่มีเลย ว่าหาอยู่หากินกุ้มปากกุ้มท้องไป
กินหลายกับบ่ได้แล้วมันแซ่บ
อืม
เมื่อนาน
ถูกด้วยถูกแต่รวย
น้ำก่อน
ค่าเงินก็รวยไป เอาไปแตกเลยบอก
เดี๋ยวเงินขึ้นแห้งอะไรเนาะนะเนาะ
สามแสนสี่สิบปลายแล้ว
อันหนึ่งสาม
เอาเงินบาทไปแตกไปแห้งรุดอีกไป
สามแสนสี่สิบหกพันเมื่อวาน
อืม
โอ้
อืม
ขึ้นเนาะ
อืม เอารูปมาเอาเงินกี่ไปแตก
ขึ้นแล้ว
กระเป๋าซับสามแสนสามพัน
สามสิบสามมันมันขึ้นต้องปุ๊บเดียวหนึ่งเลย
สามเดือนสามสอง
อืม
มันไทยแข็งเนาะนึงแข็งค่า
อืม เงินละเงินเหลือไปลง
คนอยู่เงินอยู่ชาติให้กูมือเลย ให้เงินขึ้นเนาะ
โอ้ย
ขอบใจว่า
ไปกินเองก่อนนะ ไปกินอันนี้นะผมกินอันเดียว
ได้ข่าวคลิปอยู่
ขอบใจอาจารย์
มันเสือกนอกเสือกในนี่
ฮะ เอาเนาะ
โอ้ย ขอบใจหลายเด้อ
อืม
แขกมาเฮือนมาซ่านนะรู้จัก
อาจารย์เลย
เออ
แล้วเว้ย
สวัสดีเนาะ
ทุกอยู่กับหน้าแล้ว
เอฟซีติดต่อให้เด้อผู้สาว
อย่าลืมติดต่อให้เพิ่นหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็น่าสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ แซ่บแซ่บข้าว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกาหน้าตะอ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ลุง เป็ด
ช่อง
เออ
เป็ดกันนะ
ถ้าเป็นลูกเป็ดเนาะ
สั่งเป็ดลุงเป็ดเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กด
เออบายบาย
กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ
มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง
เอ๊ะไม่อันนี้ยังยังบ่บ่
คนเอง
บ่ชัดเจนไปไหน
บอกห้องบอกห้อง
เออ